เพิ่นก็ได้ของกินมาเพิ่นได้ยินคักๆนอนนอนในห้องก็ได้
มาจ้า มีกะทิ เห็นบ่ ผัก ตำบักหุ่ง นะแม่หนูเฮ็ดข้าวเดียว
เอากิน กินกิน
เฮ็ดคลิปแล้วหนูก็ตัดเลยข้าวเช้า อาหารเช้านะคะ ทุกคนมาจ้า มีกะทินะคะทุกคน แบบฟ้าวนะคะ ลูกค้ารออยู่ นี้ด้วยนะคะทุกคน แบบฟ้าวค่ะถาดนี้ แม่คือบ่มาซิมมีกะทิ
อืม
แซ่บด้วยจ้ะ สามสิบบาท ได้หลาย
สี่สิบค่ะ
เลยเสียบหลอดให้แน่
ลืมเลยนะคะ
เดี๋ยวลงคลิป ร่างทายคลิป
ไปหาใบหูไซส์จังสิบ นี่เด้อค่ะ
จ้าเอามาพี่เอามาพี่เอาสิกินนะนี่
อ๋อกินเลยมันบอกโอเค
จ้า
อ่ะหับกับหนูเลยหนูอยากมันขวม นี่ ลูกก็ย่างไกลไปไกลมา
แล้วเพิ่นได้เฮ็ด
แม่ตัดผมซื้อบ่
อืม
ดัดด้วยไหม
บ่ใช้เวลาโดนดัดบ่ดัดดอก
มาสวยบ่มื้อนี้
เมื่อย มันนั่งบ่ได้ติล่ะ
เป็นหยังคือนั่งบ่ได้
วิ่ง นั่งโดนบ่ได้วิ่งล่ะ
เอ้าจักปีละปีนี้ วิ่งเร็วแท้คือจั่งสาวๆอยู่
อืม
แม่ น่าจะงามๆเลยนะ วิ่งละติ
ซื้อมีมาใส่แล้วนี่ บ้านไหน
บ้านหนูขาย ข้าวปุ้นนำนะคือซอยหนูนี่
บ้านยายตุ่ม
อืมนี่ตุ่มมันสิบบาท
เออ
อันนี้สามสิบ
เออ
สามสิบก็ได้หลายสิบบาทก็แซ่บอยู่อันนี้ก็แซ่บคือกัน ฝีมือระดับเดียวกัน คือน้ำข้นคือกัน
เออ
ขอแต่เดียวกระดาษทิชชู่ใส่
กินกับปีดอกเนาะปีดอกแซ่บปีหวะ
ฮะ ปีบ่มี แต่บ้านบ้านยายตุ่มมีปีนี่เราก็ให้ผักหลายอยู่สามสิบบาท
บ้านไหนนี่
แม่ เลยอนามัยไปนั่นแม่เห็นบ่ อยู่ทางขวามือน่ะ เดี๋ยวนี้เราขายอยู่ร้านอิ่ม ร้านอิ่มร้านอาหารตามสั่ง เห็นอยู่บ่แม่ เขามาตั้งหน้าบ้านเลย
อืม
แม่เห็นร้านน้ำร้านอาหารตามสั่งบ่ห้องแถวน่ะ เห็นบ่
เลยขายกล้วยเลยบ่ทันฮอดแยกบ่
บ่บ่ทันได้ฮอดขายกล้วย คิดออกบ่ บ่ทันได้เลาะละบ่ทันฮอดร้านขายอั่น ขายอาหารเอื้อยแมว
อ่า
คิดออกบ่ อื้อแม่ คือหลายเด้สามสิบบาทมันคือสิได้กินตำบักหุ่งบัด ตำบักหุ่งไป กินคำใหญ่ๆก่อนเขาว่าให้กินคำใหญ่ๆแล้วใส่มือนำค่ะ
ลาวใส่คือเขากินน่ะ
อืม หาได้คอนเทนต์นำเขา ได้แล้วล่ะแม่ คุณแม่ ด้วยใส่เข้ามา อืม มีกะทิมันต้องผักหลายๆเนาะแม่
เอาได้ได้แมวมาแต่ไส ได้แมวมาแต่ไสล่ะแมวน้อย
แม่เขามาปล่อยค่ะแม่ เขามาปล่อยเลยเอา
ผมมาหาหมอตัว
เป็นหยังค่ะแม่
เหงือกบวมแข้วโยกมันน่ะบาดนี้เหงือกบวม
ฟันผุฟันกร่อนนะอยู่แม่
อืม โอ้
สู้ต่อไป
โอ้ยเจ็บปวดหลายเว้ย ว่าสิไปถอนไปโด
วันนี้คือวันที่ดีที่สุด พรุ่งนี้ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น เมื่อวานน่ะ คือง่ายที่สุดเขาว่า ยืมเข้ามาเว้า แม่นความเขาเลยเนาะแม่เนาะ เมื่อวานง่ายที่สุดเพราะเราผ่านมาแล้ว วันนี้ดีที่สุดเพราะเราไม่นั่งกินหมี่กะทิ แซ่บๆ
โอ้ย
เป็นหวัดนำบ่แม่
บ่ โทรหาหลานก็ได้
ฮะ
โทรหาหลานให้มาหับบ่มันบ่รับสายคันแม่นมาหับก็ได้เมือล่ะ
เดี๋ยวหนูไปส่งแม่
โอ้ยอะ โอ้ยปากกูคือจาง